สวัสดีครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดี นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสมาชิกทุกท่านนะครับที่ กำลังติดตามรับชม การ รีวิวสินค้า นะครับผมจากทางร้านคมออดิโอ นะครับการแนะนำสินค้าประเภทของ Power Amp นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube ครับผมลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว นะครับวันนี้ถ่ายกันช่วงเช้าๆของวันที่2นะครับบรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับหลายพื้นที่นะครับผมฝนตกกัน นะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ นะครับเจอกันนะครับในรูปแบบของ Power Amp มือ2สภาพดีสภาพสวยนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมเข้าไปกดติดตามนะครับทางเพจคมสาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับเราก็ยังคง รับซื้อเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะยกเลิกกิจการในส่วนของเครื่องเสียง นะครับเป็นระบบ เหมายกชุดนะครับหรือว่าเป็น ระบบแบบขายแยกชิ้นนะครับผมทางเราก็นะครับยินดีรับหมดนะครับส่งรายละเอียดเพิ่มเติมมาที่ทาง LINE นะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ 0630564876 นะครับเดี๋ยวจะขึ้น เบอร์แอดไลน์ไว้ที่ หน้าจอนะครับผมกันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับขอบคุณทุกการอุดหนุนขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกการติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ นะครับผมเข้าเรื่องเข้าราวนะครับวันนี้ นะครับผมเป็น Power Amp ยอดฮิตอีกหนึ่งตัว นะครับซึ่งถือว่ากระแสนี่มาแรงมากเลย นะครับยอดสั่งตอนนี้นี่เป็นพันๆแท่น นะครับมือสองนี่หายากมากนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสดีได้มา1แท่นนะครับเป็นรุ่น First Amp Pro นะครับหรือว่าที่เรียกติดปากกันก็คือ FA นะครับผมเป็น Power Amp สัญชาติไทย นะครับสายพันธุ์แกร่งนะครับจากจังหวัดชัยภูมินะครับตัวนี้เป็นรุ่น DXB นะครับ5002นะครับเป็น Class D Full Bit นะครับ รุ่นนี้สามารถขับ18 นิ้วนะครับ650 วัตต์ 1000 วัตต์ 1200 วัตต์นะครับได้ถึงใช้แน่นละ4ดอกแบบอิ่มๆยาวๆนะครับใครที่กำลังมองหา นะครับPower Amp มือ2อยู่ นะครับแล้วก็อยากได้ Power Amp ขับเบสนะครับแรงๆนะครับแนะนำเลยนะครับรุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งเรื่องของคุณภาพเรื่องน้ำเสียงนะครับทั้งเรื่องของบริการเรื่องหลังการขาย นะครับของรุ่นนี้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆ นะครับมีปัญหานะครับผมส่งกับ ศูนย์ได้ส่งกับบริษัทได้ นะครับซ่อมเร็วนะครับ1วัน2วันนะครับแล้วก็ที่สำคัญค่าซ่อมก็ไม่แพงด้วยนะครับส่วนสเปคคร่าวๆนะครับผมจะย้ำกันที่บอกกันที่2โอห์มแล้วกันนะครับรุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,800 วัตต์อยู่ที่2โอห์ม นะครับตัวเครื่องรุ่นนี้ นะครับสวยนะครับดีไซน์งาม นะครับผมตามสไตล์ของ FA นะครับเครื่องนี้สภาพ 99% นะครับริ้วรอยแทบไม่มีนะครับริ้วรอยแทบไม่มีนะครับแล้วก็ต้องบอกกันด้วยว่าตอนนี้สินค้ามือสองราคาสูงมาก นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับผมถ้าสมมุติว่าอยากจะใช้รุ่นนี้นะครับก็ ดูที่สภาพนะครับเพราะว่าราคามือสองอยากจะสูงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราได้สินค้าแบบ ใหม่ๆนะครับไม่ช้ำมากมายไม่ได้ออกงานอะไรมากมายนะครับก็พอซื้อนะครับก็ลดต้นทุนที่จะไปซื้อมือหนึ่งได้เยอะพอสมควรนะครับตัวนี้ผมขายที่ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาท นะครับ สินค้าราคานี้ ก็ถือว่ายังสูงนิดนึงนะครับยังสูงอยู่นะครับแต่ด้วยสภาพของ Power Amp ที่ใหม่มาก นะครับก็เลยต้องได้ซื้อเข้านะครับเผื่อมีสมาชิกท่านใดหาอยู่นะครับแต่ท่านใดที่พอที่จะมี นะครับต้นทุนที่จะขยับไปซื้อมือแรกนะครับก็แนะนำนะครับก็จัดมือแรกก็ได้นะครับไม่ว่ากันเนาะนะครับเพราะว่าท่านนี้ก็ได้มาสูงมาก นะครับแต่ก็ขายตามสภาพครับเหมือนได้สินค้ามือหนึ่งไปเลยเหมือนกันนะครับสำหรับท่านนี้นะครับอ่ะนะครับแนะนำไปที่การขับเบสซะมากกว่า นะครับส่วนกลางแหลมรุ่นนี้ไม่เหมาะสมนะครับแต่ถามว่าขับได้ไหมนะครับผมขับได้นะครับแต่ความละเอียดนี่จะไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าขับเบสนี่คือนะครับทางของเขาเลย นะครับอ่ะนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 063 056 4876 นะครับผมจับจองกันได้ นะครับผมขอบคุณมากสำหรับลูกค้าทาง ที่ส่งที่อยู่มาให้เมื่อวานนะครับสำหรับModify MC 2000 VZ นะครับตัวนั้นยังไม่ได้ลงคลิป นะครับแต่เป็นลงรูปภาพในโพสต์ใน YouTube นะครับขอบคุณมากๆนะครับอ่ะนะครับทีนี้นะครับว่าจะไม่ได้แกะให้ชมข้างในนะครับก็ พอดีทำความสะอาดนะครับพอดีเช็ดๆนิดหน่อยก็เลยเดี๋ยวจะแกะให้ชมแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับผมนี่คือในส่วนของนะครับข้างในของรุ่น FA 5002 นะครับสภาพแท่นนี้นะครับสวยจริง นะครับสภาพนี่ 99% เลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมใกล้ๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอเปิดแสงช่วยนิดนึงนะครับเพราะวันนี้ถ่ายคลิปก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงเช้านะครับ นี่เลยนะครับผม สวยมากนะครับผมนะ บอร์ดบิดนี่คือแรงๆกันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับให้ดูกันก็ประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับเจ้าของเดิมนี่แทบไม่ได้ใช้งานนะครับผมสั่งมาแทบไม่ได้ใช้งานเลย นะครับนี่คือจะเป็นในส่วนของทางด้านหลังเนาะนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวเก่าอยู่เด้อนะครับผมหรือเป็นตัวเก่าอยู่เจ้าของนี่สั่งมามือแรก นะครับใช้งานนี่คือใช้งานแค่ครั้งสองครั้งนะครับก็มีความจำเป็นต้องขาย นะครับ นี่เลยนะครับก็เหมือนกับข้างหลังนี่ก็เหมือนกับ power amp ทั่วๆไปนะครับผมมี XLR นะครับผมมีแจ็คโฟนนะครับส่วนสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณลำโพงก็มี Speakon นะครับผมมีดำแดงที่เราก็เห็นกันทั่วไปนะครับแล้วก็ในส่วนของ jack mode อันนี้นะครับ switch mode นะครับก็มี switch mode สตูดิโอนะครับแล้วก็ มี mono นะครับมาให้นะครับเครื่องสวยมากนะครับตัวนี้ใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะครับเหมือนได้ สินค้ามือหนึ่งไปใช้กันเลย นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาทดสอบในส่วนของ เสียง นะครับว่าปกติดีไหมนะครับผมทั้ง2 channel เนาะนะครับ ขออนุญาตนะครับปิดฝาก่อนนิดหนึ่งนะครับเผื่อมี อะไรลงมา โอเคนะครับฝาหลังนี่คือเนียบมากนะครับ ไม่มีรอยนะครับนิดเดียวก็ไม่มีนะครับสำหรับฝาหลังนะครับ ด้านหน้าก็ยังสวยๆนะครับโอเค นะครับนะครับผมเปิดเครื่องกันเลย ปึ๊บ นะครับเรียบร้อยนะครับผมไฟสัญญาณต่างๆนะครับผมขึ้นหมดทั้งสองฝั่งนะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะครับเดี๋ยวลองฝั่ง A ก่อนแล้วกันนะครับ แค่สะกิดนิดเดียวนะครับผมแรงตามมือมากเลยนะครับ โอเคนะครับผม channel หนึ่งนะครับผมผ่านไปนะครับเดี๋ยวลอง channel ที่2นะครับ เดี๋ยวย้ายสายลำโพงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตึ๊บนะครับลองเลยครับ รุ่นนี้แรงจริงนะครับผมเสียงดีด้วยนะครับ โอเคนะครับผมทดสอบเบื้องต้นนะครับให้กับสมาชิกเราได้รับชมกันนะครับผมไฟสัญญาณทุกอย่าง นะครับ A B นะครับผมขึ้นปกตินะครับตัวเครื่องไม่มีเสียงจี้ไม่มีเสียงฮัมนะครับในส่วนของวอลลุ่มนะครับไม่มีเสียงคลอกแคกนะครับปกตินะครับสมบูรณ์แบบเกือบเต็ม 100% นะครับต้องขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับสินค้ามือสองบางตัวบางรุ่นนะครับผมอาจจะแพงนิดนึง นะครับเนื่องด้วย ความนิยมนะครับเนื่องด้วยของสภาพของ Power Amp ด้วย นะครับก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนเนาะเดี๋ยวครับมีบางคนว่าเอ้ยมือหนึ่งก็ 19,000 นะครับทำไมมือสองก็ยัง 16,500 นะครับผมก็นะครับก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพ Power Amp นะครับแล้วก็สินค้า ดีมีคุณภาพนะครับอย่างเช่นFirst Amp Pro นี่นะครับคนหามือสองกันเยอะมาก นะครับผมก็ แนะนำเลยนะครับเป็น Power Amp จากฝีมือคนไทยนะครับซึ่งก็นะครับถือว่าเป็น Power Amp ที่เทียบกับแบรนด์ ราคาแบบสูงๆได้เลย นะครับ18 นิ้วหัวละ4ดอกนะครับผมเล่นได้กันแบบยาวๆนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมที่เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้านะครับจากทางร้านด้วยนะครับน้ำหนักเครื่องเบานะครับเป็นเพราะว่าเป็นระบบจ่ายไฟแบบ switching นะครับสำหรับท่านนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมนะครับขอบคุณทุกการอุดหนุนขอบคุณทุกการติดตามทุกช่องทางนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข นะครับร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอาจมีเสียงรบกวนนิดหน่อยขณะที่ถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะนะครับผมข้อมูลไหนผิดพลาด ต้องขอโทษด้วยนะครับใครที่อยากจะขอในส่วนรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็นะครับสามารถ แอดไลน์มาได้ 063-064-876 นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตในแต่ละวันนะครับสวัสดีครับ